วันก่อนนะคะ ปกที่บ้านอ่ะปุ้ยอาจจะมีกล้วยอยู่ต้นหนึ่งแล้วต้นนี้มันเป็นกล้วยที่ที่เหมือนหักก่อนนะคะต้นลำตุลำต้นกล้วยอะมันจะหักก่อนที่กล้วยมันจะสูงมันก็ล้มลงมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วกล้วยมันก็หัวทิ่มลงกับพื้นนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ตัด ช่วงเย็นปุ้ยไปเดินออกกำลังกายแล้วทีนี้ป้าเขาก็เลยบอกว่าอาอีกท่านหนึ่งค่ะ ตัดกล้วยเครือนั้นน่ะไปแล้ว แล้วตอนที่ ตอนที่กิเลสมันได้ยินคำว่ากล้วยเครือนั้นแล้วกิเลสมันก็คิดนะคะว่าเอ่อกล้วยกล้วยเครือนั้นมันเป็นของเรามันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกล้วยของเรากล้วยของเรามาตัดไปได้ยังไงเนี่ยค่ะแล้วป้าก็บอกว่านั่นน่ะเขาตัดไปแล้วอยู่หลังบ้านน่ะลองไปดูสิอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะกิเลสมันก็บอกว่ากล้วยของเราใช่ไหมคะแล้วมันก็เดินไปที่หลังบ้านนะคะแล้วก็ไปเห็นกล้วยอ่ะที่ที่อาท่านนั้นน่ะตัดไปอะค่ะถูกล้างอย่างดีเลยนะคะสะอาดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีอยู่ประมาณสามหวีอะค่ะตอนนั้นปุ้ยก็คิดว่าโอ้โหท่านเอามาล้างเนี่ยแปลว่าท่านคงจะจะอยากกินกล้วยสามหวีนะแต่กล้วยที่เราที่ที่เราเคยกินมามันมันมากกว่าสามหวีอีกนะแล้วเราก็ตั้งศีลไว้กับพ่อครูไม่กี่วันนี้เองว่าเราจะตั้งจิต แบ่งปันแล้วก็ทำกสิกรรมไร้สารพิษแล้วเราจะมาเอากล้วยแค่สามหวีไปเนี่ยนะ มัน มันมันจะดู โหมันมันเป็นอะไรที่ไม่ดีอะรู้สึกไม่ดีกับ เอ่อความรู้สึกที่เราจะ เข้าไปยึดว่าอันนี้กล้วยของเราอะมันก็เลยรู้สึกโอ๊ยไม่เอาหรอกแค่กล้วยสามหวีอะไรเงี้ยค่ะ ให้ท่านไปดีกว่าถ้าเราสามารถที่จะแบ่งปันให้ท่านได้เราก็น่าจะให้นึกถึงคำของครูรู้ค่ะว่าเราเราจะกินแค่กล้วยหรือเราจะกินวิมุตติอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เททำให้ความรู้สึกในใจอะค่ะตอนที่ที่มันมันบีบรัดว่าอะอาการทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจว่าความเป็นเจ้าของแค่กล้วยสามหวีนะมันรู้สึกทำให้เราทุกข์เลยนะแล้วพอตอนที่เราปล่อยบอกว่าเฮ้ย ไม่เอาแล้วแค่กล้วยสามหวีนี่ยังจะเอาอีกเหรออะไรเงี้ย ไปกินอย่างอื่นดีกว่าไม่เอาค่ะไปกินวิมุตติดีกว่าคือเหมือนปล่อยปล่อยความรู้สึกที่ว่าเป็นเจ้าของกล้วยสามหวีนั้นไปมันรู้สึกสบายกว่าค่ะ แล้วก็พิจารณาถึงว่าเมื่อก่อนนะตอนที่สมัยเรายังเป็นเด็กอะค่ะแล้วเราก็ชื่อปุ้ยใช่ไหมคะเวลาที่ครอบครัวของย่าค่ะจะเป็นครอบครัวใหญ่แล้วพ่อก็เป็นพี่เกือบเกือบคนโตค่ะแล้วพี่น้องทั้งหมดอะ ลูกของย่ามีประมาณสิบคนนะคะ ตอนเด็กๆกับปุ้ยก็จะอ้วนๆใช่ไหมคะและอาแต่ละท่านนะเวลาพาพากันไป ไปดูไปไปเที่ยวงานวัดหรืออะไรเงี้ยค่ะท่านก็จะเปลี่ยนปุ้ย เปลี่ยนกันอุ้มปุ้ยอะค่ะไปทีละคนทีละคนระยะทางของคนสมัยก่อนนี้ท่านไม่ได้เดินทางไปด้วยรถใช่ไหมคะต้องเดินเท้ากันไปเงี้ยค่ะ ก็นึกถึง ความรู้สึกที่ท่านดูแลเอาใจใส่เรามาตั้งแต่เด็กมันเทียบไม่ได้เลยกับกล้วยสามหวี <laughs> ก็เลยรู้สึกโอ้ยิ่งยิ่งผ่อนไปเลยค่ะยิ่งผ่อนคลายไปเลยค่ะ